และในวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันใน map ของ Arise Crossover กันนั่นเองนี่ครับผมและในวันนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเตรียมทีมมาค่อนข้างที่จะพร้อมอยู่นิดหน่อยนะครับเพิ่งมันขาดตัวละครอยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่บาลันแท้จริงนะครับเป็นบาลันเกนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยนะครับผมบาลันตัวจริงนะครับมันไม่สามารถรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครที่จะได้ตัวของ GM นะครับถือว่าไม่สามารถที่ยังจะได้ตัวของ GM นะตอนนี้คือในทีมผมยังขาดประมาณสัก3ตัวนะครับที่เป็นตัวของขาดตัวของแบบไอเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เสาหลักไฟอะนะครับก็ขาดประมาณสัก3ตัวนะครับตอนนี้นะครับ DPS ของผมนะก็จะตีอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับประมาณ70 DC เนาะทุกคนแต่ว่าอยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหมต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือคลาวด์ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากแรงแนะนำแพ็คนี้เลย MVP สเปคแรงกว่าเดิม 3 เท่า FK ลื่นหัวแตกโหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย Xiao77 รับทันที 488 เพชร นั่นนี้คือยังไม่ได้ boost น้ำยาด้วยนะครับน้ำยาผมหมดตัวนะทุกคนโอเคครับก็ตามชื่อคลิปนะวันนี้ผมก็จะไปทำการตามหา relic ไข่นั่นเองนะครับหรือว่าไปบุก100ชั้นนั่นเองนะทุกคนก็ตอนนี้นะครับ relic ที่ผมมีเนี่ยยังไม่มี relic ตัวของ relic ไข่เลยนะครับนี่ relic แบบสีทองยังไม่มีสักอันเลยนะครับก็ ดีเซิร์ตอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังมีไม่ครบนะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มมันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าการที่ผมลง100ชั้นเนี่ยมันจะลงได้แค่1ครั้งนะครับเพราะว่า damage ผมมันยังไม่พอเท่าไหร่เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มนะผมขอเปิดตัวของ Auto Attack นะครับถามว่าทำไมผมต้องเริ่มตั้งแต่ชั้น1นะครับเพราะว่าผมกลัวเวลามันไม่พอนะครับเพราะว่า damage ทีมผมเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับถ้าผมได้ relic ไข่มาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแบบว่าทำให้ damage ในทีมของผมมัน boost ได้เพิ่มนะครับตีอะไรได้แรงขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีนะครับผมไม่มีนะโอเค เดี๋ยวเราทำการเริ่มหาเลยนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะวนขึ้นไปชั้นที่100กว่าได้นะครับผมอาจจะไปติดชั้นที่ประมาณสัก90อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า damage โจมตีอาจจะยังไม่ถึงสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปชั้น4ชั้น5ก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะว่ามัน one shot ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับถามว่าทำไมต้องเริ่มจากชั้น1ใหม่นะครับเพราะว่า มันสามารถเพิ่มเวลาได้นะครับเมื่อเราจบ เวลาแบบเร็วขนาดนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเราผ่านไป1 wave นะครับเราก็จะบวกเข้าไปอีก1นาทีนะเห็นปะตอนนี้คือ18นาทีนะครับถ้าผมจบ wave นี้ได้ก็จะบวกอีก1นาทีเห็นปะเป็น19นาทีนะครับก็สามารถที่จะ stack เวลาได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวที่จะทำการ เล่นก่อนแล้วกันนะครับ
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a I can get ignorant.
เอาละครับ และในตอนนี้ก็เราได้มาอยู่ชั้นที่ 91 แล้วนะครับ ก็ทำให้ damage ของผมเนี่ยมันเริ่ม one shot ไม่ได้แล้วนะ มันต้องเริ่มตีหลายๆทีละ แต่คิดว่าด้วยเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 21 นาทีที่ผมเก็บมาได้นะครับ แต่จริงๆมันน่าจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไปหาของกินอะไรด้วยนะครับ ก็ทำให้ยืน AFK สักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงนะ แต่คิดว่าเวลาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะมาถึงชั้นที่ 93 ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรวดเร็วอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันหมดเวลาไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าครั้งแรกเนี่ยผมจะได้ตัวของ relic หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ได้ relic เลยนะครับ โอเคมา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอชั้นบนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน damage ผมก็เริ่มไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมคิดว่าน่าจะต้องซื้อตัวของ น้ำยามานะครับ น้ำยาเนี่ย น้ำยา damage นะครับ ต้องซื้อมาประมาณสัก4ขวดไว้นะครับ ติดตัวไว้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ้าผ่านไปชั้นประมาณ 95 นะครับ ผมก็จะเริ่มทำการกินตัวของ potion หรือว่าผมกินเลยดีกว่า ผมกินเลยดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็ว <coughs> อันนี้เป็น relic ชั้นที่ 75 นะครับ ที่ผมได้มาเมื่อกี้ ด้วยนี่ขนาดผมกินตัวของน้ำยาเนี่ย แต่ก็ต้องตีหลายทีหน่อยนะครับเอาละครับทุกคนและในตอนนี้นะครับ ผมก็มาสู่ชั้นที่ 100 ได้แล้วนั่นเองนะครับ มา และแน่นอนนะครับ สิ่งที่เรามาหานั่นก็คือไม่ใช่ตัวของบารันนะครับ หรือว่า White Flame ตัวนี้นะ <laughs> ผมไม่ได้มาหามันแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งที่ผมมาเอานั่นก็คือตัวของ relic ของมันนั่นเองนะครับ มาสู้กับมันเลยดีกว่านะครับ ผมเรียบร้อย มาดูกันว่าผมจะใช้เวลานานแค่ไหนในการตีมันนะครับแหมแต่ว่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ว่าตัวละครผมแม่งตัวสั่น ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวมันสั่นนะ มันอาจจะเป็นระบบของเกมหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตีได้ขนาดไหนนะ
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
เอาละครับทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะถึงฝั่งฝันแล้วหรือเปล่า จากที่ผมทำการนั่งอย่างนี้มาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ครึ่งชั่วโมงอะนะครับ ตอนนี้ก็เลือดค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เพราะว่า damage ของผมยังอยู่แค่100 DC นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีธุระนะครับก็มีแบบลงมีเรียนอะไรเงี้ยกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมห่างหายจาก YouTube ไปเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมาตอนนี้เหลืออีก2นะครับ ถ้าหน่วยมันเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมจะเปิดมาเป็น drop นะครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยไหม แต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับ ถ้าผมรอหลัก10เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่า damage มันสูงเกินนะครับ เนี่ยมาเรียบร้อยนะครับ ได้หรือเปล่า ไม่ได้วะทุกคน ไม่ได้แล้วก็ปลุกบาลันเลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้ก็ขออนุญาตปลุกเลยแล้วกัน คือผมพยายามหามันหลายรอบแล้วนะสำหรับตัวของ รีริก บารันนะครับ แต่ว่าไม่ได้สักทีนะครับ ดูเหมือนว่าต้องหาอีกนานเลยนะครับผม ก็ตัวที่ผมปลุกได้ก็น่าจะเป็นตัวของเนี่ย rank M นะ ผมปลุก rank M ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันทำไม โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอตอนนี้ผมสามารถหาได้เลยแล้วกันนะครับผม let's go
1 hour later.
เอาละครับ และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นมาชั้นที่ 100 ในครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้กินตัวของ drop แล้วก็กิน potion อะไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมก็ไปนอนสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตื่นมานะครับ ดูในกระเป๋านะครับ ก็ตอนนี้มีแล้วนะครับ relic legendary นะครับ relic ไข่อันนี้นะบวกเลเวล30เลเวลเลยนะครับ แม่งโคตรดีนะครับ อันนี้เป็นแค่ rank D นะครับ เดี๋ยวเราไปดู rank G กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู rank กันเอ้ยเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ดีเลเวลเนี่ยบวกเลเวลเท่าไหร่นะครับสำหรับ rank G นะครับผม โอ้ยในที่สุดกว่าผมจะหามาได้นะก็ค่อนข้างที่นานอยู่นะครับไปเลยครับ let's go ครับบวกมาแป๊บแป๊บเดียวนะครับขึ้นมาจาก4เอ้ยจาก30หรือ40วะเป็น58นะครับก็ถ้าขึ้นมาจาก30ก็เป็น 28.5 10นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า relic อันนี้ผมจะเอาอะไรออกนะครับผมต้องเอาตัวของนี่เลยแว่นเอาแว่นตาออกนะครับแล้วก็ใส่มันของ relic ไข่นะครับเซตใหม่ปั๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ damage ของผมนี้ขึ้นมาอยู่ที่ UD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตัวหนึ่งตีเท่าไหร่นะครับนี่หูตี48นะครับ DC กันเลยทีเดียวนะค่อนข้างเยอะขึ้นพอสมควรเลยนะครับก็โอเคนะครับแหมมันก็ช่างกินเวลานานมาพอสมควรนะครับสำหรับการหา relic เจ้าตัวไข่ตัวนี้นะครับไข่กุมมิ่งนะครับเข้าได้นะครับผม โอเคนะครับก็นี่นะครับเป็น relic ที่ชื่อว่า Dam Love Call นะครับก็มันเหมือนไม่ใช่ไข่นะครับแต่ว่ามันเหมือนเป็นแพรอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละแต่ว่าทรงมันคล้ายไข่นะครับก็เรียก relic ไข่นั่นแหละนะครับก็บวกเลเวลมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่ง หาได้จาก100ชั้นนะครับก็ต้องไปตีตัวของบาลันจนตาเหลือกกันทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับแต่ว่าผมก็วนหลายทีนะกว่าจะได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับโอ้โหผมต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับในการขึ้น100ชั้นนะครับแหมขึ้น100ชั้นไม่พอจะต้องมาหา relic ไข่ของบาลันนั่นอีกนะครับแหม โคตรยากโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมเย้